นี่นะคะ ลาบเห็ดก็สิออกมาแนวนี้เด้อจ้าทุกคน ลาบเห็ดบด เมนู
อืม
แรงนี่เด้อจ้า มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อพี่น้อง
สาระแหน่เลื่อยเลื่อยหน้าจักหน่อยเออแปลงรถแปลงสีสัน
นี่
นี่เด้อ
แสบหลายแสบแห้งค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูลาบเห็ดบดนะคะ ลาบเห็ดกระด้างนะทุกคนนี่ไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็จะเก็บเป็นวิดีโอให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ราคาห้าสิบบาทแพงด้วยนะคะ ทุกคนแพงด้วย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเขาเดี๋ยวจะล้างเอาไปต้มมาต้มแล้วก็ เอามาซอยสับลาบนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาคอยมาชมวิธีทำนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เห็ดบดนะคะ นี่อาหารเมนูคนแก่นะคะ
คนแก่ก็กินได้เด็กน้อยก็กินดี
<laughs> เล็กหน่อยก็กินดี <laughs> นะคะทุกคนลาบเห็ดบดนะนานๆทำทีนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำนะคะ ทุกคนเนาะ
บ่นานๆทำตีแล้วสามปีมันเคยกินเทื่อ
สามปีเออนานแล้วแต่ก่อนแต่ก่อนกินบ่อยนะคะ ทุกคนแต่ก่อนกินบ่อยเดี๋ยวนี้
หายากเลย
อืม เพิ่งมาวันแรกนะคะ ในตลาดสุรินทร์เพิ่งเห็นนะคะ วันแรกนะคะ เดี๋ยวเรามารอทำเห็ดบดกันเด้อทุกคนเด้อไปชมทางวิดีโอเต็มๆกันได้นะคะ ทุกคนเนาะ
มาเลย มา
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดลงไป ต้มแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเอามาลาบนะคะ นี่เครื่องลาบก็จะมีหอมแล้วก็ใบ นี่ ค่ะ ที่จะใส่เครื่อง ลาบเห็ดนะคะ เติมน้ำใส่หม้อเล็กกว่านี้นะคะ ค่ะทุกคนเราเอามาตั้ง หม้อต้มในน้ำเดือดสิบนาทีนะคะทุกคนต้มในน้ำเดือดสิบนาทีนะคะ ก็จะเอาลงต้มแล้วค่ะ ค่ะทุกคนน้ำเดือดแล้วจะเอาเห็ดลงต้มนะทุกคนนะ เนี่ย นี่นะคะทุกคน ใส่เห็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้มให้ประมาณ ประมาณสิบนาทีนะคะทุกคน เอาลงต้มนะคะทุกคน เมนูวันที่ ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็จะทำเมนู ลาบเห็ดบดนะคะทุกคน นะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วเราจะมาทำลาบนะคะ ตั้งไฟก็ ต้มให้สุกประมาณสิบนาทีนะคะ ให้สุกแล้วก็จะยกขึ้นตักแล้วก็ ซอยลาบนะคะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเนี่ย
นะคะ เมนูวันที่ ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกแปดนะคะ นี่ลาบเห็ดบดด้วยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะทุกคนนี่ก็จะ ได้เวลาสุกแล้วนะคะ ต้มสุก สิบนาทีค่ะทุกคน นะคะ
ไปกินบ้านคลองสาร เนื้อย่างบ้านโค บ้านสาวไง อยู่แก้วไงอลังการ
ค่ะทุกคนต้มได้เวลา สิบนาทีแล้วนะคะ ก็จะยกลงไป ซอยลาบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตอนลาบกันเลยค่ะ
ไอ้เยี่ยงัวลงแล้ว
ค่ะนี่ก็ ต้มสุกแล้วเราก็จะมาซอยนะทุกคน เพราะเป็นเห็ดอ่อนนะคะ เตรียมลาบนะคะ
ที่ที่
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลง คั่วน้ำร้อนก่อนนะคะ นี่ครั้งหนึ่งนะคะ
น้ำต้มสุกแล้วนี่เราสิเอาไปคั่ว
น้ำต้มสุกนะคะ ค่ะนี่เราก็จะ คั่วให้สุกก่อนนะคะทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปเอาที่นอนมาก่อน เสื่อก็ใช้เสื่อนั่นแหละแค่ปูพับครึ่งเอง เอานั้นมาเดี๋ยวปูให้
โอ้โหหอมหอมหอมเนี่ย ยังไง เอาแล้วครับ
เราจะเริ่มลาบแล้วนะคะทุกคนใส่เครื่องปรุงนะคะพริกป่นนะคะ
บนลงไปพอสมควรเด้อครับ
ใส่พอสมควรนะคะ
ขาดไม่ขาดไม่ได้เลยกับผงนัวครับ
ทำวิธีลาบนะคะ
ผงนัวปั๊บ
ใส่น้ำปลาร้าค่ะ
งับ
โอเค
น้ำปลาเยาะลงไปนิดหนึ่ง ปั๊บ เติมมะนาวก่อน หนึ่งเชียง
พอมะนาวเติม
เดี๋ยว
ซีกเดียวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเปรี้ยวนะคะ อันนี้ไม่เน้นเปรี้ยวมากนะคะจี
คน
คนแล้วนะคะ
คน คน
ลาบเห็ดนะคะ
สี่มังกร จะใส่ต้นหอม ต้นหอมลงไป เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินแล้วก็มากินน้ำกันเด้อ
นี่คือลาบเห็ดนะคะทุกคนเนี่ย ลาบเห็ดบดนะคะ เมนูวันที่ยี่สิบสอง
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสุดท้ายก็เดี๋ยวจะโรยข้าวคั่วนะคะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวข้าวคั่ว
ก็เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะคือลาบเห็ดนะคะเราก็ทำวิธีตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยให้ชมกันเลยนะคะ ก็ ถ้า เอฟ ซี ชอบเมนูนี้นะคะหอมมากเลยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาชมเมนูใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ